น้ำมันเกิดแห้งดูดไม่ขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะตัดการทำงานทันทีนะครับผม เดี๋ยวเราจะปล่อยมือจากตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับปล่อยปุ๊บเป็นไงก็คือตัดการทำงานทันทีนะครับผม หยุดการทำงานไปเลยนะครับ แบบนี้ พอหยุดไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูระบบ Manual Reset กันบ้าง คราวนี้นะครับถ้าเกิดว่า มันทำงานอยู่ นะครับแล้วมันเกิดตัดน้ำแห้ง นะครับน้ำไม่มีตัดน้ำแห้งปุ๊บเนี่ยเราเดินมาเจอเนี่ยเราสามารถกด Manual Reset ที่หน้าตู้ตัวนี้เพื่อให้ระบบกลับมาทำงานได้เลยด้วยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะ ทำระบบ Auto Reset ตัวนี้ เข้าไปนะครับ Auto Reset ตัวนี้ก็คือเราจะตั้งเอาไว้ สมมติว่าน้ำคลองของเราเนี่ยอีก5ชั่วโมงอีก3ชั่วโมงมันจะเพิ่มขึ้นมา เราก็เมื่อน้ำมันแห้งก็ให้หน่วงเอาไว้ตัวนี้ นะครับตั้งเอาไว้อีก5ชั่วโมงให้มัน reset ตัวเองกลับมาทำงานให้เราก็ได้ นะครับผมในกรณี เป็นการ ตัดน้ำแห้งด้วย ระบบ timer ตัวนี้นะผมตัดน้ำแห้งด้วย flow switch แล้วก็ใช้การหน่วงอีก5ชั่วโมงกลับมา แต่เราสามารถที่จะ reset ผ่านมือถือเข้ามาได้นะครับกรณีเราควบคุมผ่านมือถือเข้ามาเดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับผม คราวนี้ เมื่อนะครับกรณี ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ เพิ่มเวลาเข้าไปนะครับเพื่อให้ เห็นชัดเจนนิดนึงนะเพิ่มเป็น20วินะครับผม ตัวนี้นะครับ คราวนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของถ้าสมมติว่า ข้างหน้าเป็น auto นะครับ เมื่อกี้เราทดสอบ ควบคุมผ่านมือถือไปแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราลองตัว timer ถ้าสมมติว่า timer ตัวที่1เนี่ยมันเกิดสั่งเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะผมก็คือคำสั่งของตัว timer ออกมาแล้วนะครับไฟตัวนี้ติดสมมติว่ามาถึงเวลาปุ๊บมันก็จะสั่งเปิด ระบบ นะครับเปิดระบบตัวปั๊มให้เราแล้วก็วาล์วให้เรา ถ้าไม่มีน้ำ ก็จะตัดการทำงานแบบนี้เหมือนกัน นะครับเป็นการทำงานด้วยระบบ timer ในตู้นะครับผม เราสามารถที่จะเดินมา reset ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเราเพิ่มเป็น20มันก็จะช้าขึ้นนิดนึงนะครับผม เราก็เจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่ามีน้ำแล้วเนี่ยเรากด reset เองได้ แบบนี้นะครับมา reset ที่หน้าตู้ได้เลยในกรณี manual เราทำมาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็คือตัวนี้ คราวนี้ ที่เราเห็นตัวนี้ นะครับ ถ้าสมมติว่า ตัวที่2สั่งบ้าง ตัวที่2สั่ง ระบบทำงาน แบบนี้นะผม แล้วก็ คราวนี้ตัวที่3สั่ง ตัวที่3วาล์วตัวที่3เปิดปั๊มทำงาน ปิด ครับผมแล้วก็ไปถึงตัวที่4ถ้ามัน ถึงเวลาก็จะสั่งเปิดปั๊มขึ้นมา วาล์วก็จะเปิดแบบนี้ นะครับ สมมติว่า คำสั่งของตัว timer เนี่ยเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับ คือ test ไปหมดแล้ว ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ แบบสั่งงานที่ ควบคุมแบบ ผ่านมือถือเข้ามากันบ้างนะครับ มาดูตรงนี้กันนะครับผม คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราควบคุมผ่านมือถือเข้ามาเนี่ย นะครับ เราก็จะมาดูตรงนี้ ครับผมก็คือเราจะควบคุมผ่านมือถือเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย วาล์วของเราเป็น auto นะครับปั๊มเป็น auto ทั้งหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ด้านในตัวนี้ นะครับ ตามที่เราเห็นก็ พร้อมนะครับที่จะทำการควบคุมผ่านมือถือเข้ามา เราก็ทำการเปิดวาล์วโซนที่1เข้ามานะครับ เช่นสั่งเปิดวาล์วปุ๊บ วาล์วตัวที่1ก็จะเปิดปั๊มก็จะสตาร์ทขึ้นมานะครับ พอสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับ เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าน้ำวิ่งเข้ามาไม่ถึงตัวเซ็นเซอร์ หรือไม่มีน้ำเข้ามาเนี่ยตัวเซ็นเซอร์นะครับ มันจับได้ไม่มีน้ำมันจะสั่งตัด แบบนี้นะครับ เมื่อมันสั่งตัดแบบนี้แล้วเนี่ย นะครับ เราควบคุมผ่านมือถือเข้ามา เราสามารถที่จะทำการ reset จากมือถือได้เลย นะครับผมก็คือเราก็สามารถที่จะทำการ reset นะครับ สั่งงานนะครับผมผ่านมือถือเข้ามานะครับผมเปิด เข้ามาแบบนี้แล้วก็ เมื่อมันตัดน้ำแห้งนะครับผมเราสังเกตนะครับ เราจะตั้งไว้ที่ประมาณ 10 วินาที ถ้าเกิดน้ำ มาไม่ถึงตัวเซ็นเซอร์ภายใน 10 วินาทีเนี่ย ก็จะตัดการทำงานด้วยระบบ flow switch หรือว่าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะแจ้งเข้ามานะครับ ไม่มีน้ำปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะทำการ reset เองได้โดยการ สั่งงานผ่านมือถือเข้ามานะครับ แล้วก็กดสั่งเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับผม แล้วก็เราสามารถที่ทำการ ควบคุมนะครับในการสั่งเปิดปิด ไม่ว่าจะเป็นวาล์วโซนที่2นะครับผม ตอนนี้เราเปิดวาล์วโซนที่2อยู่นะครับ เราสั่งปิด โซนที่2นะครับ เปิดวาล์วโซนที่3เข้ามานะครับ ปิดโซนที่3นะครับ เปิดโซนที่4แบบนี้นะครับ หรือเราต้องการเปิดวาล์วทั้งหมดเลยนะครับ ทีเดียวทั้งหมด4โซนเลยแบบนี้ก็ได้นะครับผม นะครับ เราสามารถเปิดได้ทั้งหมด แล้วก็ถ้ามันตัดน้ำแห้งแบบนี้นะครับ เราก็ยังสามารถเดินมากด reset ที่หน้าตู้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ตู้นะครับ เราก็กด manual แบบนี้ได้ หรือถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเรา control ผ่านมือถือเข้ามา แต่เรามีกล้องวงจรปิดคอยดูระบบตู้นี้อยู่เนี่ยนะครับผมเราก็สามารถที่ทำการ reset ระบบ ที่มือถือของเราได้เลย นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ฟังก์ชัน Rain Sensor นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะตัดการทำงานตอนมี ปริมาณน้ำฝนที่ค่อนข้างจะเยอะหรือฝนตกนะครับผมในขณะที่ก่อนหน้าที่เราจะให้น้ำหรือก่อนที่ เราจะควบคุมเปิดวาล์วเข้ามาเนี่ยฝนมันตกไปก่อนหน้าแล้วนะครับ สมมติเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่รู้ หรือเราตั้งเวลาไว้นะครับผมแล้ว มันจะถึงเวลาในการทำงานเนี่ย แต่ว่าก่อนหน้าฝนตกไปแล้วตกเยอะด้วยนะครับ ระบบตัวเซ็นเซอร์มันก็จะทำงานสั่งตัดระบบให้เรานะครับ เดี๋ยวเรามา test กัน นะครับผม สมมติว่า ในกรณีถ้าเกิดว่าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผม ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการวัดปริมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับผม ตัวนี้นะครับ การวัดปริมาณเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะครับ ตัวนี้เขาจะมีปริมาณให้เลือกนะครับผม มันจะมี ขยับนะครับมากน้อยแค่ไหนเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมมี ขนาด1/8นะครับ แล้วก็1/4อะไรพวกนี้นะครับผม เราขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการตั้งให้มัน มากน้อยแค่ไหนนะครับผม มันจะมีการ ขยายตัวกับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าฝนมันเข้าไปตรงนี้นะผมน้ำฝนเข้าไปปุ๊บ นะครับ มันก็จะทำการสั่งตัดระบบให้เรานะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการลองสั่งงานดูนะครับผม สมมตินะครับว่า เดี๋ยวเราจะควบคุมผ่านมือถือเข้ามาก่อนเบื้องต้นนะครับ สมมตินะครับ สมมติว่าเรา กำลังรดน้ำโซนที่1อยู่นะครับ สมมติว่าเรารดน้ำโซนที่1แบบนี้ สั่งเปิดปั๊มไป ปั๊มกำลังทำงานอยู่นะครับ พอปั๊มทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจับได้ว่าฝนมันตก ปริมาณเยอะปุ๊บเนี่ยมันสั่งตัด เราจะเห็นเลยว่าตัว rain sensor เนี่ย มันจะขึ้นสีขาวขึ้นมานะครับ โชว์สถานะว่าตอนนี้เนี่ย ตัว rain sensor ตอนนี้ปริมาณน้ำฝนมันค่อนข้างเยอะ มันก็จะสั่งหยุดระบบปั๊มให้เลยนะครับ ทั้งที่ตัวคำสั่งของตัว timer หรือการสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาเนี่ย มันสั่งเข้ามาแล้ว แต่มันมองว่า ตัวปริมาณน้ำฝนเนี่ยมันเยอะ มันตกเยอะไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมา รดน้ำต้นไม้ซ้ำนะครับ ก็เป็นข้อดีนะผม ก็คือเป็นการประหยัดน้ำด้วย แล้วก็ ป้องกันการให้น้ำมากเกินไปนะครับ อาจจะรากเน่าได้นะผม ประมาณนี้นะครับ ต้นพืชเราบางต้นอาจจะไม่ต้องการน้ำมากนะครับ เพราะว่าฝนตกไปแล้วก็ อาจจะ เยอะพอสมควรแล้ว แล้วก็ยังมีการมาลดน้ำซ้ำอีก ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นตัว safety ให้เรา หรือป้องกันให้เรา จะตัดการทำงานทันทีนะครับ กรณีถ้าเกิดว่ามีฝนตก นะครับ สมมติว่าเราตั้งวันเวลาไว้ให้ทำงานพรุ่งนี้ แต่ว่าคืนนี้เนี่ยฝนมันตกก่อนหน้าแล้วเนี่ย ในปริมาณที่มันเยอะพอสมควรเนี่ยมันก็จะสั่งตัดเลย ตัดไว้เลย ก็ต้องรอจนผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้ นะครับ หรือแดดมาเนี่ย มันจะระเหยออกไป นะครับ ตัวนี้มันจะเก็บน้ำฝนนะผม ถ้าแดดมันออกปุ๊บระเหยออกไปปุ๊บเซ็นเซอร์มันก็จะกลับมาทำงานได้แบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าแดดมันออกจนปริมาณ นะครับ น้ำในตัวเซ็นเซอร์ก็จะเหมือน น้ำในดินนะครับผม มันก็จะระเหยออกไปนะครับ ระบบก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแบบนี้นะผม อีกในกรณีหนึ่งถ้าสมมติว่ามีการ เมื่อกี้นะครับมีการสั่งงานผ่านมือถือเข้ามานะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่มีการสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาสมมตินะครับก่อนหน้าที่จะทำการสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาเนี่ยฝนมันตกดักหน้าเลยนะครับ มัน ตกไปเลยนะก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้จะจับได้เลยนะครับสังเกตตัวนี้นะครับ มันจะมีการขยายตัวของ ตัวเซ็นเซอร์นะครับถ้าเกิดว่าน้ำเข้าไปในตัวนี้นะขยายตัวปุ๊บ เซ็นเซอร์มันจะส่งสัญญาณมานะครับ ให้ปิดระบบเลยนะผม การปิดระบบแบบนี้เนี่ย นะครับต่อให้ตัว timer นะครับในตู้เราสั่งเข้ามานะผมเราลองดู เราสั่งแล้วนะครับตัว timer สั่งออกมาแล้วเนี่ย นะครับ วาล์วเราเปิดแล้วนะครับผมแต่ว่าปั๊มเราจะไม่ทำงาน นะครับผมคำสั่งวาล์ววิ่งไปนะครับแต่ว่าปั๊มเราจะไม่เปิดไม่สตาร์ทให้นะครับผมก็คือ ก็จะไม่มีน้ำวิ่งเข้าไปนั่นเองนะครับสปริงเกอร์เราก็จะไม่ทำงาน นะครับแบบนี้นะครับผม ก็ต้องรอให้จนกว่า ปริมาณน้ำฝนมันลดลงไปหรือแดดมันออกไปเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเปรียบเสมือนความชื้นในดินด้วยนะครับก็คือตัวนี้เองเนี่ยก็อาศัยว่า แดดออกปุ๊บมันก็จะระเหยไปนะครับปริมาณน้ำระเหยไปปุ๊บก็จะสั่ง นะครับผม ในกรณีถ้าเกิดว่าเวลายังอยู่ ในช่วงเวลาที่มันสั่งงานเนี่ยแล้วแดดมันออก แล้วยังอยู่ในช่วงเวลานั้น มันก็จะสั่งให้ ปั๊มเราทำงานได้นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ที่มันตัดก็คือเซ็นเซอร์ตัว น้ำตัวนี้นะครับไม่มีน้ำวิ่งมานะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีน้ำวิ่งมาในตัว ใบพายตัวนี้ก็จะจับสัญญาณได้นะครับน้ำจะวิ่งมาชนมาตัวใบพายตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำเกิดแห้งกระทันหันเนี่ย หรือ น้ำหมด ถ้าเราดูดจากถังนะครับน้ำหมดปุ๊บก็จะตัดการทำงานแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นระบบ safety ทั้ง ทุกรูปแบบนะครับทั้งหมดเลยก็จะมีให้ในตู้ control ของเราตัวนี้นะครับผม เราสามารถที่จะ ควบคุมนะครับ สั่งงานผ่านมือถือเข้ามาได้หรือจะควบคุม ด้วยระบบ timer ธรรมดาก็ได้นะครับตัวนี้ทำระบบเอาไว้ครอบคลุมทั้งหมดแล้วและในกรณีถ้าสมมตินะครับผมมีการสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาเช่นเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับผมเราควบคุมผ่านมือถือเข้ามาแล้ว ตัวมือถือของเรา สั่งเข้ามาเนี่ย นะครับเราตั้งเวลาหรืออะไรเข้ามาแล้วแต่นะครับผมพอมาสั่งเข้ามาปุ๊บปั๊มเราทำงานพอปั๊มเราทำงานปุ๊บเนี่ย เกิดมอเตอร์เราเกิดขัดข้องขึ้นมานะครับผมมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยเกิดขัดข้องกระแสไม่เกินนะครับเราลอง test ดู นะครับ พอกระแสเกินเสร็จปุ๊บนะครับผมอย่างแรกเลยมันก็จะโชว์ตัว overload ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม โชว์ว่าปัญหาของตัวมอเตอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับพอมันเกิดขึ้นปุ๊บมันไม่มีน้ำวิ่งเข้ามานะครับตัว flow มันก็จะแจ้งด้วยนะครับเตือนสถานะให้เรารู้เลยว่า ตอนนี้เนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับผม พอมันเกิดปัญหาขึ้นปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีว่าตอนนี้มอเตอร์เรามีปัญหาแล้วก็น้ำแห้งหรือน้ำไม่มานะครับผมให้เราเช็คด้วยนะครับว่าพอน้ำไม่มาเกิดจากอะไรปั๊มเราขัดข้องหรือเปล่านะครับให้ดูตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวแจ้งเตือนนะครับผมกรณี มีการคำสั่งเปิดวาล์วไปแล้วนะผมมีคำสั่งไปแล้วเนี่ยแต่มอเตอร์ของเราเนี่ยขึ้น overload นะครับนั่นหมายถึงว่าตัว alarm ตัวนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนมาด้วยนะครับเพราะไม่มีน้ำมาแต่มีคำสั่งมาแต่ไม่มีน้ำ มีอยู่2กรณีก็คือน้ำไม่แห้งปั๊มไม่ดูดขึ้นมาก็นั้นก็ประมาณนั้นนะครับผมก็จะมี หลักๆเลยก็คือ เอาไว้สำหรับเตือนในกรณีถ้าไม่มีน้ำในระบบพวกนี้นะครับผมหรือน้ำแห้งไป นะครับผมเป็นการแจ้งเตือนให้เราทราบด้วยนะครับถ้าเกิดเดินมาเจอ overload แบบนี้ให้ไปเช็คตัวมอเตอร์ก่อนเบื้องต้นเลยนะครับว่ามีอะไรไปติดพันใบพัดไหมนะครับผมมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับแล้วก็มาทำการ reset นะครับผมมา reset ก็กดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับผม พอกดปุ่มสีน้ำเงินปุ๊บปั๊มทำงานนะครับที่เราได้ยินเสียงนะครับผมปั๊มก็จะ run ขึ้นมานะครับ run ขึ้นมาวาล์วก็จะเปิดน้ำก็จะทำงานได้ปกติเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะหน่วงเอาไว้นะครับที่30 วินะครับปกติแล้วเนี่ย ที่เราจะทำการ หน่วงเวลาก็คือปกติแล้วน้ำจะวิ่งมาก็อยู่ที่ประมาณ30 วินาทีนะครับผมแล้วตัวนี้ก็จะตั้งเป็นชั่วโมงนะครับ ในเรื่องของการ reset ด้วยระบบ manual หรือ auto reset ในตัวของ timer ตัวนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการควบคุมแบบ สั่งงานผ่านมือถือเข้ามาเลยนะครับ ให้สังเกตว่าตัวบอร์ด control ของเราตัวนี้เนี่ยมีความเสถียรมากนะครับแล้วก็ สั่งงานเนี่ย นะครับแบบ real time เลยคือไวมากกดปุ๊บก็ติดเลยนะครับผมก็คือ พอกดสั่งเปิดปุ๊บเนี่ยก็คือทำงานทันทีนะครับไม่มีการหน่วงหรือว่าอะไรเลยนะครับไวมากนะครับสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผมตัวนี้ แล้วก็กดปิดนะครับสังเกตเลยว่าเรากดเปิดโซนที่2นะครับไวจริงๆนะครับผม โซนที่3นะครับ โซนที่4นะครับผม นี่นะครับ ความเสถียรของตัวบอร์ด control ที่เราสร้างขึ้นมาตัวนี้เนี่ย นะครับก็คือเราเน้นในเรื่องของการนำไปใช้ ในเชิงของอุตสาหกรรมหรือเชิงของการเกษตรพวกนี้นะครับผมเราก็เอามาประยุกต์ใช้กับงานของลูกค้าที่เป็นเชิงของการเกษตรนะครับผมปกติก็สามารถเอาไปคุมพวกเครื่องจักรนะเปิดปิด มอเตอร์หรือว่า ระบบอื่นๆนะครับผม เราก็เอามา control สำหรับระบบวาล์วตัวนี้นะครับในการสั่งเปิดวาล์วรดน้ำต้นไม้ตามสวนทุเรียนต่างๆเนี่ยที่ เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เป็นสวน ทุเรียนหรือว่าจะเป็นสวนอินทผลัมนะครับผมหรือว่าจะเป็นไม้ยืนต้นต่างๆนะครับผมเป็นไม้เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็จะใช้ระบบตู้ control ของเราชุดนี้นะครับผมเป็นการควบคุมเพราะว่าบางครั้งลูกค้านะครับอยู่ต่างจังหวัดบางครั้งก็ สวนอยู่ต่างจังหวัดตัวเองอยู่กรุงเทพบ้างนะครับหรืออยู่คนละจังหวัดกันเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องขับรถนะครับผมวิ่งไปเพื่อไปรดน้ำหรือจ้างบุคคลนะครับเดี๋ยวนี้คนงานก็ราคา ค่าแรงค่อนข้างแพงหรือหายากนะผมเราก็ดูแลเองไปเลยนะครับ มีกล้องวงจรปิดนะผมเราก็สามารถ control ควบคุมของเราเองได้นะผมโดยที่การรดน้ำต้นไม้ก็ไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ก็คือเราสามารถดูแล นะครับสวนใน ต้นไม้ในสวนของเรา หรือว่าสวนของเราที่มี ต้นไม้เยอะๆนะผมจำนวนหลายๆไร่นะหรือจะมีต้นไม้เนี่ย ทุกรูปแบบ นะครับ หลายพันหลายชนิดเนี่ยเราก็สามารถแยกได้นะครับ เราก็เปิดวาล์วทั้งหมด 4 โซนนี้ก็ อาจจะ 1 โซนเนี่ยคุม ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งอะไรพวกนี้ เพราะว่าการให้น้ำหรือการ เปิดน้ำอาจจะไม่ต้องการให้น้ำเท่ากันนะครับพืชแต่ละชนิด หรือต้นไม้แต่ละชนิดอาจจะไม่ต้องการน้ำเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละโซนเนี่ยก็สามารถตั้งเวลาเนี่ย อิสระได้เลยนะครับ อยากให้โซนไหนทำงานกี่นาทีกี่ชั่วโมงเนี่ยเราเซตได้นะครับผม